วันนี้เราไปไหนนะ
เราจะออกไปตามหา
พ่อจะพาไปไหน หาอะไร
นมโปรตีนเวย์
ไฮโปรตีน
มันชื่อ มันมันชื่ออะไรนะแฮร์รี่บอกหรืออะไร
ก็จาก
แฮร์รี่ หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
ไฮโปรตีนไฮแคลเซียม
แล้ว
เพราะว่าอยากอะไรนะ อยากให้ลูกน้ำหนักเยอะๆวะสั
อืม มันมีรส ที่ชอบก็คือรสกล้วย
กล้วยกับสตรอเบอรี่
กับสตรอเบอรี่ หาในเมือง สามเซเว่นแล้วหมดทุกเซเว่น แต่ยังไม่หมดเพราะว่าเราอยู่ในเมือง
<laughs> ยังมี
เราต้องออกตามล่า
คือ สุดยอดแฮง อีพอเอา เอาไว้ให้ลูกดูนะลูกดูนะ <laughs> บัดยามใหญ่มาหูความนี่เบิ่งเด้อพ่อกับแม่ปานใดเด้อเด้อ อ่ะไปกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าจะได้กี่ขวดวันนี้
เราจะเหมาให้หมดเลย
<laughs> เพราะว่าลองโลลองลองของไอ้ยี่ห้ออื่นมันมันก็แสบเนาะตีน่ามันก็ กับ
เราจะไม่พูดยี่ห้อ เดี๋ยวเขาจะแบนเรา
<laughs> เซเว่นแรก ไหน เออจบพ่อพอเลย
มีเยอะด้วยจบเลยเซเว่นเดียว
เออ เอาไปอย่างละ มีสี่เออ
เอาไปหมดเลย
เอาตะกร้ามา
เอากระแลเกา
ไฮโปรตีนแคลเซียม กี่ขวดอะพ่อ
หนึ่งสองสามสี่คู่
โอเค
มันคู่ละแปดสิบห้าบาท นะ
ได้แล้วได้มาแปดขวดสตอสตรอเบอรี่อร่อยสตรอเบอรี่ได้มาสามเอ้ย
ทางคนที่ข้างหน้าใช่ไหม
สตรอเบอรี่ได้มาสี่ สี่ขวด ชอบมากอร่อยมันกินง่ายอ่ะแล้วมันโปรตีนสูงแล้วก็แคลเซียมสูงมีวิตามินบี เนี่ยวิตามินบีแคลเซียมโปรตีน คือแบบ ลูกอันนี้รสกล้วย นะคะ เนี่ยออร์แกนิกเลยค่ะ
ในช่วงโปรด้วย
ใช่ไม่มีวัตถุกันเสียมีโปรตีนสูงแคลเซียมสูงไม่มีน้ำตาลแล้วก็มีรสช็อกโกแลตรสช็อกโกแลตคนเขาน่าจะซื้อไปแล้วอะ
สองขวด
มันก็เลยเหลือขวดเดียว นะเหมือนกัน
หากินยากมาก
วิตามิน บี สอง แคลเซียมแคลเซียมสูงมากโอเค เซเว่นนะเซเว่นมีขาย